ถุงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ไข่พะโล้หนึ่งฟอง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้าทุกคน เอาอีกแล้ว กินข้าวเที่ยงคู่มื้อเลยจ้าทุกคนจ้า นี่เลย ไข่ อันนี้กำลังปอกไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่อง เข้ามาอีก เออ เข้ามา โอเค ไข่ทรงเครื่อง อันนี้ปลาแดดเดียวทอด ปลานิลปลาแดดเดียวทอดจ้ะ แล้วก็สิมีผัดกะเพรากินกับข้าวเหนียวเข้ากัน เข้ากันจ้ะทุกคน ปิ้งไก่ร้อนๆเลย นี่เลยค่ะ ปิ้งขาไก่เนาะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ร้อนๆเลยค่ะทุกคน จ้า มีข้าวเหนียวเด้อ มื้อนี้กินข้าวเหนียวกันจ้า แบบนี้เลย อันนี้คือไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องจ้า เอายกให้เบิ่งก่อน ว่าเมนูมื้อนี้มีหยัง นี่เลยจ้ะ ตามแบบฉบับนี่ กล่องข้าวเหนียวค่ะแม่ กล่องข้าวน้อย กล่องข้าวเหนียวท่าแม่ กล่องข้าวน้อย ข้าวเหนียวท่าแม่ อะไรไม่รู้อะ นี่เลย มาเด้อ กินนำกันจ้ะทุกคน แซ่บๆหลายๆจ้า